สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ว่าพาคุยทางสวทระนอง FM 107.25 MHz ค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังจะได้ติดตามนะคะในส่วนของประเด็นข่าวสารในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวกิจกรรมภารกิจของผู้บริหารจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคราชการ ภาคเอกชนนะคะ และวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะ นายสุริยัน กาญจนศิลป์นะคะ ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอยากจะให้ท่านผู้ว่านะคะได้เล่าให้กับชาวระนองนะคะได้ทราบถึงการลงพื้นที่ของทางด้านท่านอธิบดีกรมการปกครองนะคะนายกฤษดาบุญราชนะคะที่ท่านให้ความห่วงใยในเรื่องของการทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็มอบนโยบายเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีนะครับพี่น้องชาวระนองที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับท่านกฤษดาบุญราชเนี่ยได้เดินทางมาพบกับ ข้าราชการ ทหารตำรวจและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านนี้ถือว่าเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับซึ่งท่านอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับท่านมามอบนโยบายในการทำงานแล้วก็มาสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่วันนี้ขณะนี้นะครับชาวระนองนั้น กำลัง เจอกับปัญหาซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงนะครับก็คือปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ก็คือกระบวนการ โรฮิงญานะครับหรือว่าผู้ที่ ลักลอบนำมนุษย์นะครับเข้ามา ระนองเพื่อผ่านไปยังประเทศที่3นะครับ
ค่ะ
ครับก็สืบเนื่องมาจาก วันนี้ประเทศไทยเรานะครับ ถูกสหรัฐอเมริกานะครับ จัดอันดับการค้าจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์นะครับ ครับว่าอยู่ในระดับ tier 3นะครับ tier 3ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า คือการแบ่งกลุ่มรายงานสถานการณ์เนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
กลุ่ม tier 1นี่ก็หมายถึงว่า กลุ่มประเทศที่ปฏิบัติตามกฎหมายการปกป้องเหยื่อการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับคือปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้เนี่ย ปฏิบัติได้อย่างครบถ้วนนะครับทุกข้อนะครับส่วนกลุ่มที่2หรือ tier 2เนี่ย ก็จะหมายถึงประเทศนะครับหรือรัฐบาลที่ ปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำนะครับยังไม่ครบถ้วนนะครับ หรือว่า มี การค้ามนุษย์เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็มีความพยายามอย่างยิ่งที่จะ แก้ไขปัญหานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ครบถ้วนก็ตามนะครับ ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ มีการกำหนดนะครับเวลาที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลากี่เดือนกี่เดือนอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่3เนี่ย จะเป็นกลุ่มที่ เขามองว่าเป็นประเทศที่ ไม่มีความพยายามหรือว่าใช้ความพยายามไม่เต็มที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ตามมาตรฐานขั้นต่ำของกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ ถูกเขาจัดอันดับอยู่ในกลุ่ม tier 3นะครับ ถามว่ากลุ่ม tier 3เนี่ย นะครับก่อให้เกิดผลเสียนะครับผลเสียหายกับประเทศชาติอย่างไรผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเสียหายมากเลยครับวันนี้นะครับทั้ง สหรัฐอเมริกาทั้งยุโรปเนี่ยนะครับพอเขาจัดกลุ่มเราอยู่ในประเทศกลุ่ม tier 3เนี่ยเขาก็จะไม่ให้ความช่วยเหลือของเรานะครับในด้านต่างๆที่เกี่ยวกับด้านมนุษยธรรมหรือด้านการค้า นะครับอย่างเช่นว่ากองทุนต่างๆกองทุน IMF นะครับWorld Bank นะครับหรือว่า องค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆเหล่านี้นะครับเขาจะ ไม่ให้ความช่วยเหลือเรา
ค่ะ
รวมทั้ง อาจจะ ไม่ซื้อสินค้าบางอย่างของไทยเรานะครับหรือว่าเก็บภาษีสินค้าบางอย่างซึ่งเขาเคยอนุโลมเขาเคยผ่อนผันเก็บแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยกระเทือนอย่างมากทีเดียวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
รายได้ของประเทศที่สำคัญในขณะนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็มีรายได้ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งนะครับการส่งออกเป็นอันดับสองถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบในเรื่องการส่งออกเนี่ยนะครับก็จะทำให้ประเทศเนี่ยประสบกับปัญหาเศรษฐกิจพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่นี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า ในเรื่องของ การค้ามนุษย์เนี่ยเขากำหนดไว้ ประมาณ4ด้านนะครับด้วยกันประมาณ4ด้านนะครับ
ค่ะ
ด้านแรกก็คือการอพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหรือขบวนการค้ามนุษย์ที่เรารู้จักกันทั่วๆไป นะครับก็คือกลุ่มโรฮิงญาซึ่งอพยพมาจาก บังคลาเทศนะครับ กลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่ม การบริการการค้าบริการทางเพศนะครับ กลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มที่ เกี่ยวกับการใช้แรงงานนะครับมีการใช้แรงงานเด็ก สตรีหรือรวมทั้งการบังคับใช้แรงงานนะครับแล้วก็กลุ่มที่4ก็จะเป็นกลุ่มพวกขอทานเนี่ยนะครับ กลุ่มขอทานต่างๆทั้ง4กลุ่มนี้นะครับ จังหวัดระนองเนี่ยนะครับอยู่ใน อยู่ในเป้าหมายของจังหวัดที่จะแก้ไขปัญหา ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ แล้วก็เรื่องประมงด้วยนะครับเนื่องจากเราเป็นประเทศที่
ค่ะ
ชายแดนนะครับที่ ติดกับ ประเทศเมียนมาทั้งทางบกและทางทะเล ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า มันมีปัจจัยหลายปัจจัยเนี่ยที่เอื้อ ให้คนเนี่ยนะครับคิดว่าแรงงานต่างๆเหล่านี้นะครับมาขึ้นที่จังหวัดระนองเนี่ยมากมายนะครับ แล้วก็มีคำถามอยู่เรื่อยว่าจังหวัดระนองเนี่ยได้ทำอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่มีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ดีตามข่าวโทรทัศน์ก็ดีที่ว่า ขึ้นที่จังหวัดระนองบ่อยๆเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอย่างนี้ครับ ถ้าทางบกเนี่ยนะครับพวกที่ลักลอบเข้าเมืองเนี่ยก็จะมาลักลอบเข้าเมืองเนี่ยเลยจากฝั่งชุมพรมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดบริเวณชุมพรที่ติดกับ เมียนมาเนี่ยเขามีกองกำลังทหารของเมียนมาอยู่
ค่ะ
นะครับมันก็จะเลยกองกำลังมานะครับพอหมดจากกองกำลังของทหารเมียนมาก็จะถึงจังหวัดระนองนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่เวลาเข้ามาเนี่ยเข้ามาทางระนองอันนี้หมายถึงทางบกนะครับแต่ถ้าเป็นทางเรือเนี่ย นะครับกระบวนการที่นำพามาเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่ กลุ่มนะครับกลุ่มคนเนี่ยนำมาเฉพาะทางทะเลคือมีข้อตกลงกับผู้ที่จะพามาเนี่ยนะครับว่ามาส่งแค่ทางทะเลนะส่วนทางบกนี่เดินทางไปกันเองเพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงบกนะครับมาถึงบกก็คือต้องถึงที่จังหวัดระนองเป็นจังหวัดแรกก่อนที่จะไปถึงพังงากระบี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประการที่3นะครับ ชาว ผู้ที่อพยพหลบหนีเข้าเมืองเนี่ยนะครับ รู้จัก ประเทศไทยรู้จักแต่คำว่าระนองนะครับไม่รู้จักแล้วครับกระบี่พังงาตรังอะไรต่างๆรู้จักว่าถ้าพามาถึงเมืองไทยนะครับถ้าถึงระนองคือถึงเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยที่4ก็คือศูนย์ในการอพยพผลักดันนะครับผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองนะครับออกจากประเทศอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับไม่ว่าจับได้ที่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ในเขตภาคใต้เนี่ยก็จะส่งมาส่งที่ระนองเนี่ยครับส่งกลับไปนะครับส่งผลักดันออกไปบางทีไปลอยคอไปอยู่ในทะเล 3-4 วันก็วกกลับมาเพราะฉะนั้นระนองเราเนี่ยก็เลยจะมีชื่อนะครับว่า มีผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองเข้ามาซึ่งความจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่เอื้อมากนะครับก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าเข้ามาทางของเราเนี่ยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ มาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะครับวันนี้ทางจังหวัดระนองเนี่ยนะครับได้ดำเนินการ มากนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราเนี่ยได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครทางทะเลนะครับคอยเป็นหูเป็นตาคอยสอดส่องดูแลช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะครับดูสืบข่าวสารต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ต่อมาเราก็มีการ บังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผู้ที่ นำพาเข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ประการต่อมานะครับเราก็จะมีการ ดำเนินการให้เข้มงวดขึ้นไปอีกนะครับให้เด็ดขาดลงไปอีกนั่นก็คือจะ ตรวจสอบเส้นทางการเงินรวมทั้ง ดำเนินการตามมาตรการฟอกเงินต่อไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็อยากจะเรียนว่า วันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านน่ะเป็นผู้ที่มีบทบาทมีความสำคัญมากเพราะว่าในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยนะครับต้องรู้
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่าพื้นที่ของตัวเองเนี่ยนะครับมีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองและกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เนี่ยนะครับก็ถือว่าโอ้เป็นปล่อยปละละเลยหรือไม่ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นวันนี้ท่านอธิบดีก็มาให้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับ กำนันผู้ใหญ่บ้านเพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านทุกวันเราเนี่ยนะครับมีหลายคนที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าถูกลอบปองร้ายก็มีนะครับเสี่ยงอันตรายเวลาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเป็นหูเป็นตาการเดินเรือทะเลบางทีก็ถูกกลุ่มพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ขับเรือชนซึ่งเป็นเรือที่ใหญ่กว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอธิบดีก็เลยมา ให้นโยบายแล้วก็ สร้างขวัญและกำลังใจขอให้ช่วยเหลือ กันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อความสงบสุขแล้วก็ ความเจริญรุ่งเรืองของ ประเทศชาติต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมก็อยากจะเรียนว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับท่านก็สามารถช่วยเหลือทางราชการได้นะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดเราไม่ดำเนินการอย่างจริงจังเนี่ยทางสหรัฐก็ให้เวลาเราถึงวันที่ 31 มีนาคมเนี่ยนะครับเขาจะประกาศออกมาอีกทีหนึ่งว่าเราเนี่ยจะอยู่ใน กลุ่มไหนกลุ่ม tier 3เหมือนเดิม
ค่ะ
หรือว่าจะขยับมาอยู่ในกลุ่ม tier 2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดำเนินการให้อย่างจริงจังนะครับก็อย่างที่บอกครับ พี่น้องประชาชนก็ช่วยเหลือทางราชการได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับการดำเนินการต่างๆของเราเนี่ยก็จะได้ถูกเข้ารายงานนะครับไปรวบรวมรายงานต่างๆเพื่อให้ทางกลุ่มทางสหภาพยุโรปนะครับหรือว่าอเมริกานั้นได้รับทราบนะครับคือเรามีศูนย์ดำรงธรรมครับนะครับศูนย์ดำรงธรรมขณะนี้ตั้งอยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดระนองนะครับศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย เคยนำเรียนกับพี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วนะครับว่าการทำงานเนี่ยแบ่งออกเป็น5ส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับเวลาใครมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทุกข์ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับพอมาร้องเรียนทางเราก็จะไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้มากที่สุดเท่าที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะแก้ปัญหาเสร็จทุกเรื่องนะครับบางเรื่องก็ต้องใช้เวลานะครับเราก็จะพยายามแก้ให้ส่วนที่2คือการบริการประชาชนก็หมายถึงว่า มีหน้าที่ในการบริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วอะไรต่างๆออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนที่3ก็คืองานบริการข้อมูลด้านข่าวสารนะครับอันนี้ก็อยากแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าท่านจะถามอะไรก็ได้นะครับเป็นข้อมูลที่ท่านคิดว่าอยากจะรู้อยากจะทราบนะครับข้อมูลต่างๆนะครับทางศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะครับเรามีข้อมูลที่จะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบทุกเรื่องนะครับถ้าเรื่องไหนที่ไม่สามารถดำเนินการได้หรือไม่ทราบนะครับ ทางศูนย์ดำรงธรรมก็อาจจะนัดท่านมาวันหลังแล้วก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่4นะครับการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมก็คือการต่อต้านการทุจริตนะครับถ้ามีเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่ขูดรีดเจ้าหน้าที่ เรียกร้องผลประโยชน์ต่างๆอย่างนี้ท่านก็ มาร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนที่5นะครับก็คือส่วนส่งเสริมหรือว่าสงเคราะห์พลเมืองดีนะครับอันนี้ก็จะมีหน้าที่ในการจัดหาทุนในการ ช่วยเหลือนะครับคนที่เป็นคนดีนะครับหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญในขณะนี้นะครับเรามีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอด้วยนะครับแต่ละอำเภอก็จะมีศูนย์ดำรงธรรมก็จะมีหน้าที่นะครับต่างๆคล้ายๆกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่สะดวกมาที่จังหวัดนะครับท่านจะไปที่อำเภอก็ได้นะครับที่ผมพูดถึงศูนย์ดำรงธรรมนี่ก็หมายถึงว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนสามารถ ช่วยเหลือประเทศชาติได้โดยเฉพาะช่วยเหลือจังหวัดระนองได้ในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการค้ามนุษย์นะครับรวมทั้งการ บังคับแรงงานการใช้แรงงานเด็กเนี่ยโดยการร้องเรียนมาที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยครับผมผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะรับเรื่องนะครับแล้วก็จะไปดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนคนทันทีนะครับก็อยากขอความร่วมมือแล้วก็ ขอ ความ อะไร ความตั้งใจอย่างจริงจังนะครับจากพวกเราตัวนี้ชาวระนองทุกคนนะครับ
ค่ะ
เรามีจิตสำนึกในการต่อต้านกระบวนการค้ามนุษย์อย่างจริงจังแล้วครับ
ค่ะก็เรียกว่าทุกฝ่ายนะคะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่เฉพาะในส่วนของภาคราชการเองนะคะประชาชนพี่น้องทุกๆคนนะคะก็สามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะอย่างที่ท่านผู้ว่าได้ แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะว่าตอนนี้นะคะในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมนะคะในแต่ละอำเภอก็สามารถเข้าไปแจ้งรายละเอียดต่างๆได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อประเทศชาติของเรานะคะก้าวไปข้างหน้าได้พร้อมกันนะคะคราวนี้ค่ะท่านผู้ว่าคะเราจะมาในส่วนของการท่องเที่ยว
ครับ
ในพื้นที่กันบ้างนะคะเราก็พอที่จะทราบข้อมูลนะคะว่ารายได้หลักที่เข้าสู่ประเทศในปัจจุบันนะคะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะและในช่วงวันที่ 30 มกราคมนี้นะคะจนถึง 30ขออภัยค่ะจนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้นะคะจังหวัดระนองเองก็จะมีการจัดงานแสดงและก็จำหน่ายสินค้าไทยเพื่อนบ้านรายละเอียดตรงนี้นะคะอยากจะให้ท่านผู้ว่านะคะได้นำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ครับ ผมได้เรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วนะครับว่า ยุทธศาสตร์ของการพัฒนาจังหวัดระนองเนี่ยนะครับวันนี้ก็คือ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็การส่งเสริมการค้าการขนส่งชายแดนนะครับ เหตุที่เรากำหนดยุทธศาสตร์2ยุทธศาสตร์นี้เป็นยุทธศาสตร์หลักก็เพราะว่า วันนี้ระนองเราเนี่ยนะครับมีศักยภาพมากเลยในเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเรามีแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่ยัง เป็นธรรมชาติจริงๆยังสมบูรณ์อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำแร่นะครับซึ่งถือว่าเป็นน้ำแร่ที่ดีเป็นอันดับ3ของโลกนะครับมีเกาะแก่งต่างๆนะครับมี อาหารทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราจะเห็นได้ว่าในวันนี้มีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดระนองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โรงแรมก็เต็มท่ารถก็เต็มท่าเรือก็เต็มนะครับแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนก็มา เที่ยวเยอะมากมายนะครับทีนี้ ยุทธศาสตร์ที่2นะครับก็คือ การค้าชายแดนและการขนส่งนะครับผมจะสรุปเรื่องการค้าชายแดนนะครับวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับผลิตสินค้าออกมาเยอะนะครับเราทำอย่างไรที่จะหาช่องทางทางด้านการตลาดนะครับเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ได้มีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นเพื่อจะจำหน่ายสินค้าได้เพิ่มขึ้นแล้วก็นำเงินเนี่ยนะครับรายได้เนี่ยมาเป็นทุนหมุนเวียนในการผลิตสินค้าต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็จังหวัดเราเป็นจังหวัดที่ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเมียนมาก็คือจังหวัดเกาะสองนะครับ
ค่ะ
ความจริงเราก็มีความสัมพันธ์กันมานานแล้วล่ะครับมีการซื้อขายสินค้าต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับชาวจังหวัดเกาะสองของประเทศเมียนมาเนี่ยมาซื้อสินค้าไทยนะครับจาก จังหวัดระนองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางจังหวัดก็ได้จัดงานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีการค้า เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยการจัดมีงานแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้า ของจังหวัดระนอง แล้วก็กลุ่มจังหวัดต่างๆ แล้วก็รวมทั้งเราเชิญนะครับเราเชิญ
ค่ะ
ร้านค้าสินค้าต่างๆของจังหวัด หาดเกาะสองประเทศเมียนมามาร่วมด้วยนะครับ แต่แล้วก็ในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็จะยกเอาบูธสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับไปจัดจำหน่ายที่จังหวัดเกาะสองประเทศพม่าด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะก็เรียกว่าน่าจะสร้างเม็ดเงินให้เกิดขึ้นในจังหวัดระนองนะคะและก็ภาพรวมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะคะท่านผู้ว่าคะอย่างลักษณะของการจัดงานในครั้งนี้นะคะรูปแบบเป็นแบบไหนคะ
กิจกรรมภายในงานนะครับวันนี้อยากจะเรียนนะครับว่า เราไม่ได้เคยจัดมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะครับปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดให้มี การแสดงและจำหน่ายสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภท OTOP นะครับหรือ SME ของจังหวัดระนองเนี่ยนะครับรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะครับแล้วก็จะมีสินค้านะครับจาก ประเทศเมียนมานะครับจากจังหวัดเกาะสองมะริดทวายมาร่วมจำหน่ายด้วยนะครับรวมบูธทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200 บูธนะครับ
ค่ะ
โดยจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2558 ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองระนองเนี่ยนะครับ โดยเราได้กำหนดพิธีเปิดนะครับในวันที่ 30 มกราคม เวลา 19 นาฬิกาในพิธีเปิดนี่ก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับอาจจะเชิญท่านผู้ว่าการราชการจังหวัดหาดเกาะสองนะครับ
ค่ะ
ส่วนราชการต่างๆภาคเอกชนนะครับของทางฝ่ายประเทศเมียนมามาร่วมกับเรานะครับเพื่อที่จะสร้างสัมพันธไมตรีที่ให้ แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกิจกรรมการแสดงบนเวทีทุกวันนะครับตั้งแต่การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยการแสดงการละเล่น การแสดงแห่ง ศิลปะบันเทิงนะครับการแสดงของดารานักแสดงนะครับซึ่งนักแสดงก็จะมีทั้งนักแสดงของไทยด้วยนะครับของทางเมียนมามาร่วมแสดงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นการร่วมมืออันดีนะคะระหว่างเมียนมาและก็ประเทศไทยนะคะกับการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าไทยเพื่อนบ้านณจังหวัดระนองนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังในวันที่ 30 มกราคมนี้นะคะจนถึง 3 กุมภาพันธ์ 2558 ณ ลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองระนองนะคะ จะได้มีเม็ดเงินนะคะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดระนองของเรามากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้เวลาของรายการผู้ว่าพาคุยนะคะก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะทุกวันพุธค่ะทางสวทระนอง FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้นะคะดิฉันอมรรัตน์จันพริมพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะคะนายสุริยันกาญจนศิลป์และทีมงานขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ